มีบางอย่างที่ฉันอยากบอกคุณ รู้ไหมว่า โลกใบนี้ไม่ได้ทอดทิ้งคุณไว้เพียงลำพังเลยนะ ถึงแม้บางครั้งเราจะรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวท่ามกลางความมืดมิดก็ตาม ลองสังเกตดูสิ รอบตัวเรายังมีพลังงานธรรมชาติ 7 อย่าง ที่พร้อมจะโอบกอดและเยียวยาหัวใจของเราอยู่เสมอ 1. แสงอาทิตย์อุ่นๆ ที่เติมพลังชีวิตให้เราในทุกเช้า 2. สายลมเย็นๆ ที่พัดพาความกังวลให้ล่องลอยไป 3. เสียงคลื่นทะเลที่สงบเงียบ ช่วยให้เราได้พักใจ 4. ผืนดินที่เราเหยียบย่ำ มั่นคงและโอบอุ้มเราเสมอ 5. ต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวชอุ่ม ช่วยให้เราสดชื่น 6. เสียงนกร้องที่ไพเราะ ปลอบประโลมจิตใจ และสุดท้าย ดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับ บอกเราว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลอันกว้างใหญ่ ลองเปิดใจรับพลังงานเหล่านี้ดูสิ แล้วคุณจะพบว่าความสุขและความสงบอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด หากคุณกำลังรู้สึกเหนื่อยล้า แค่ออกไปสัมผัสธรรมชาติสักนิด มันอาจจะช่วยเยียวยาหัวใจของคุณได้มากกว่าที่คุณคิด ถ้าคำนี้แตะใจคุณ กดติดตามไว้ เราจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ